ใส่ผักอีหยังก่อนนี่
ตั้งโอ
อันนี้อายว่าตั้งโอ พี่ฝ้ายเรียกว่าขึ้นฉ่าย
ขึ้นฉ่าย
สรุปผักอีหยังกันแน่ครับ พี่น้องเบิ่งอยู่นี่เม้นซอยแน่ว่านี่คือตั้งโอหรือขึ้นฉ่าย หมูยอหนังสูตรคอลลาเจน
คอลลาเจนจะจับตัวกันเป็นเยลลี่ เวลาที่โดนความเย็น กินแล้วผิวพรรณจะเต่งตึง กลิ่นแก่จะหายไป เออ หนังคอลลาเจน
โอ้ อร่อย ตั้งแต่คลิปพี่ม้ามั่วออกไปหลายคนตามมาหาโปรคุ้มๆ 38 หมูยอแท่งละครึ่งกิโล ตอนนี้เรามีขายดีอยู่ทั้งหมด 2 สูตรที่แบบท็อปๆ ขึ้นมาเลย หนังหมูและก็พริกไทยดำนะครับ หมูยอหนังไง แท่งละครึ่งกิโลหนึ่งแท่ง
จะจัดโปรแปด
ใช่ หมูยอหนังสองแท่ง
สองแท่ง อะไรอีก
สามแท่ง พริกไทยดำสูตรนุ่มแน่นเด้ง
อ๋อ จะเอาสูตรพริกไทยดำ นุ่มแน่นเด้งแบบอย่างนี้ให้ลูกค้าอีก
ใช่
กี่แท่ง
หนึ่งแท่ง สองแท่ง
เออ
บ่พอสามแท่ง
ให้
หมูยอทั้งหมด หมูยอหกแท่ง น้ำยำสองขวด
ให้ส้มหมูไปอีกหนึ่งพวง
สูตรโบราณ พี่ฝ้ายจะให้อะไรอีก
เอาเส้นก๋วยจั๊บญวนเส้นสดไปอีกสองห่อ
สองห่อ อุ้ย 11 ชิ้น นับเบิ่งดู หมูยอหก น้ำยำเจ็ด แปด เก้า 10 11
เซตนี้เอาไปเลยค่ะ
11 ชิ้นล้นๆ ปกติ 1,950 วันนี้โปรขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนเรามาตลอดเดือนแห่งความรัก เหลือแค่ 750 บาท มีปลายทาง คือเก่า ไปทำเป็นยำแบบนี้